เปลี่ยนเนื้อหาการสอนธรรมดาให้กลายเป็นเกมตอบคำถาม Dinosaur Quiz หรือว่าไดโนเสาร์เกมแบบนี้นะครับ และบอกเลยว่าสร้างง่ายนำไปใช้ได้ทุกวิชาเลยครับ คุณครูท่านใดกำลังมองหาสื่อเกมการสอนหลากหลายและสมัยใหม่นะครับ และมีเกมใหม่ๆออกมาอย่างสม่ำเสมอ ขอแนะนำ Genial dot ly นะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และนี่คือ episode ที่ สามสิบห้า ของ Genial dot ly นะครับ ครูท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก
Okay.
หยุดคลิปนี้เอาไว้และเชิญชวนอ้อนวอนให้ไปสมัครกันก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดใครสมัครแล้วก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดู หรือเลือกรับชมคลิปของ Teachdent Share ในเนื้อหาที่สนใจเกี่ยวกับ Genial dot ly ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมบ้านผีสิงนะครับ เกมบันไดงู เกมกู้ระเบิด และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับคุณครูที่นำไปใช้แล้วเนี่ยก็มี feedback บอกว่านักเรียนชื่นชอบมาก เป็นเกมการสอนที่สามารถใส่เนื้อหาได้ง่ายๆ สนุกสนานด้วยนะครับ ก็เชิญชวนอยากให้เรียนรู้และนำไปทดลองกันนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาสร้างเกมตอบคำถามง่ายๆใน template ที่ชื่อว่า Dinosaur Quiz หรือว่าเกมไดโนเสาร์แบบสวยงามน่าสนใจและสนุกได้ทุกรายวิชาเลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe กันด้วย และฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆของ Teachdent Share ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะมีแจ้งเตือนเด้งไปที่อุปกรณ์ที่ทุกท่านใช้ ไม่ว่าจะเป็น iPad Tablet Laptop พี ซี หรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อที่จะได้มาเรียนรู้ร่วมกัน พัฒนาการสอนร่วมกันแบบนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ template นะครับ แล้วก็เลือกตัวกรองเนี่ยจะเลือกเป็น All และฟรีเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็จะเลื่อนลงมาล่างๆหน่อยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างๆนะครับ ให้มองดูนะครับ ที่เขียนว่า Dinosaur Quiz นะครับ น่าจะเป็นแถวที่สามนับจากด้านล่าง ในส่วนของ Quizzes นะครับ ก็จะเห็นอยู่ด้านขวามือตรงนี้กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตไม่ดูตัวอย่างนะครับ จะกด Use this template เลย เพื่อที่จะแก้ไขนะครับ เนื้อหาของเกมเกมนี้ให้เป็นในรายวิชาของทุกท่านเองนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างในเนื้อหาเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารง่ายๆนะครับ แต่เน้นย้ำว่าไม่ว่าจะสอนวิชาอะไรก็ตาม ระดับชั้นไหนก็ตาม เนื้อหาอะไรก็ตาม สามารถที่จะนำมาใส่ในเกมเกมนี้ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นนะครับ Dinosaur Math Quiz นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ที ดี เอส นิดหนึ่ง ความยอดเยี่ยมของเกมเกมนี้นะครับ ก็คือมี สิบ ข้อนะครับ จะได้ไม่ต้องมากดทำซ้ำให้ยุ่งยาก เพราะถ้าเกิดเป็นหลายๆเกมเนี่ยจะมีแค่ ห้า ข้อนะครับ ซึ่งจะมีสไลด์อยู่ทั้งหมด สิบสาม หน้าด้วยกัน นะครับ มีสไลด์อยู่ทั้งหมด สิบสาม หน้าด้วยกัน หน้าที่ สิบสอง ก็ จะเป็นการตอบผิดนะครับ เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ ตอบผิดก็จะมีลูกอุกกาบาต หล่นลงมาที่ไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับ congratulation ก็คือถ้าสามารถปกป้องลูกน้อยได้เนี่ยนะครับ ลูกน้อยก็จะคลอดออกมานะครับ เป็นตัวไดโนเสาร์น่ารักน่ารักตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราไปเริ่มต้นแก้ไขนะครับ ในส่วนของข้อคำถามใส่ตัวเลือกและใส่คำตอบกันครับ ใครที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ ผมมั่นใจแบบพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์แสนเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ว่าทุกท่านสามารถที่จะทำเองได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อาจจะเพิ่งกดเข้ามาดูคลิปนี้ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านๆมาด้วยนะครับผม โอเคครับ เราจะทำการใส่ลงไปตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ยี่สิบ บวก ยี่สิบ แล้วปรับขนาดสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เลย หลังจากนั้นนะครับ ตัวเลือกนะครับ ก็จะมี สาม ตัวเลือกด้วยกัน มี wrong answer กับ right answer หนึ่ง อันนะครับ มีคำตอบที่เป็นตัวลวง สอง อัน แล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง หนึ่ง อันนะครับ เราจะต้องใส่ให้ถูกด้วยนะ ตรงนี้เราก็จะใส่เป็น สี่สิบ นะครับ อันนี้เป็น สามสิบ อันนี้เป็นนะครับ ห้าสิบ ในลักษณะแบบนี้ แต่อย่างที่เคยบอกไปครับ ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับว่าอันไหนที่เป็นผิดเนี่ย จะไปที่ go to page สิบสอง ก็คือ try again หรือการตอบผิดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดตอบถูกนะครับ หรือว่า ตัวเลือกนั้นหรือ choice นั้นเนี่ย เป็นคำตอบที่ถูกต้องจะไป next page ก็คือข้อต่อไปนะครับ ขออนุญาตปรับตรงนี้นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วเลือกทั้งหมดนะ ปรับตรงนี้เป็นสัก สามสิบหก อืม พอดีนะครับ สามสิบหก โอเค สามสิบหก เหมือนมันใกล้เคียงกันกับ คำถามไปนิดนึงนะครับ อาจจะขออนุญาตปรับเป็นสัก สามสิบสอง ก็นี่เป็นข้อหนึ่งง่ายๆนะครับ ข้อที่สองเราก็สามารถที่จะทำการใส่เนื้อหาได้เหมือนเดิมนะครับ ใส่คำถามนะครับ ใส่คำตอบ อ่า ก็จะใส่คำตอบนะครับ โอเคตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น สองร้อย ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากใส่นะครับ รูปภาพเข้ามาประกอบเกมเนี่ย ใครที่อาจจะยังไม่เคยดูนะครับ อาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเราอยากใส่ภาพเข้ามาเนี่ย มีวิธีการยังไง มีวิธีการง่ายๆแบบนี้เลยครับ จากที่สังเกตดูนะครับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ในการใส่รูปภาพ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ อย่างเช่นผมจะลองพิมพ์ตรงนี้ว่าจากรูปภาพนะครับ อ่ะพิมพ์ไว้ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วขยับลงมาตรงนี้ หรือจะขยับขึ้นบนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ Image ตรงนี้ครับ แล้วทำการแทรกรูปภาพเข้ามาได้ตามต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลากรูปภาพที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์มาใส่ ซึ่งจะมีข้อจำกัดนะครับว่าภาพนั้นต้องมีขนาดไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ หรือจะทำการนะครับค้นหาจาก Pixabay ก็ได้ หรือจะค้นหาภาพจาก Cutout ก็ได้ที่มีให้ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็สามารถ search ภาพได้ ยกตัวอย่างเช่นผมจะลองเลือกสักภาพภาพหนึ่งนะครับ โอเคเอาเป็นภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ สมมุตินะครับเป็นตัวอย่างนะ นี่นะครับตรงนี้ก็จะวางภาพลงไปตรงนี้นะครับ
A few moments later.
จะเห็นว่าการใส่ภาพนั้นง่ายนิดเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วจะอัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ จะเลือกตรงนี้ก็ได้ หรือจะจาก Google Drive Dropbox ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็น ยู อาร์ แอล ก็ได้ ในกรณีที่คุณครูมีภาพนะครับ ที่อาจจะหาจากอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเราอัปโหลดภาพเข้ามาแล้วมันเต็มเนี่ยนะครับ หรือว่าเรานำมาใส่หลายภาพแล้วมันเต็มนะครับ คือระบบมันไม่ให้ใส่อีกเนี่ย ก็ใช้วิธีการง่ายๆ คือการนำภาพภาพนั้นนะครับ ไปนะครับฝากไฟล์บนเว็บฝากไฟล์ แล้วก็นำลิงก์มาแปะตรงนี้ อันนี้ก็จะไวหน่อยนะครับ ซึ่งก็สามารถทำได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะพิมพ์คำว่าฝากไฟล์นะครับ ฝากไฟล์รูปภาพ อ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ภาพเข้ามานะครับ อ่า ลองเลือกไฟล์ภาพที่มีเข้ามานะครับ สมมุติว่าผมลองเลือกภาพเป็นภาพ อ่า เป็นภาพอันนี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วกดอัปโหลด อ่า ต้องติ๊กยอมรับก่อนนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับ วันเวลาผ่านไปแล้วเว็บไซต์ ไอ เอ็ม จี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เกิดหมดอายุนะครับ หรือว่าเกิดใช้งานไม่ได้ ทุกท่านก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันได้ ก็คือการไปที่ Google แล้วพิมพ์ อ่า แล้วก็พิมพ์คำว่าเว็บฝากไฟล์รูปภาพ ฟรีก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้อันไหนก็ได้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะคัดลอกนะครับ ในส่วนของรูปภาพนะครับ ยู อาร์ แอล รูปภาพตรงนี้นะครับ กดคัดลอกเลยนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าสิ่งที่เราจะนำมาเนี่ย เราสามารถนำมาได้สองอัน โดยเลือกไปที่ ยู อาร์ แอล รูปภาพก็ได้ หรือจะเลือกไปที่ ยู อาร์ แอล ขนาดย่อก็ได้ แต่ให้สังเกตว่านะครับ สิ่งที่เราเลือกมาเนี่ย มันจะต้องลงท้ายด้วยนามสกุลของรูปภาพ ไม่ว่า .jpeg .jpg gif หรือ พี เอ็น จี นะครับ คัดลอกมาแบบนี้นะครับ แล้วนำลิงก์มาใส่ ใส่เสร็จแล้วกด enter นะครับ หลังจากที่กด enter เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ภาพก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ แล้วกดคลิกหนึ่งครั้งได้เลย เพียงเท่านี้ภาพก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการสร้างให้ครบทุกข้อเลยครับ หลังจากที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกด all set เลย แล้วกด all set อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในที่นี้นะครับ ใครที่อยากไปส่งให้นักเรียนเล่นนะครับ ส่งเกมนี้ให้กับนักเรียนเล่น ก็จะกดไปที่แชร์นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะกด Present เลยนะครับ เพื่อทดลองเล่นเกมเกมนี้นะครับ เมื่อเปิดเกมแล้วนะครับ เกมก็จะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะขออนุญาตกด Full Screen นะครับ ภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมาในลักษณะแบบนี้ ด้านล่างก็จะมีจุดบอกด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เราถึงข้อไหนแล้วนะครับ นี่เลย ถ้าเกิดตอบถูกก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวไข่ก็จะเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับผม ถ้าตอบผิดนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะต้องเล่นในข้อนั้นๆใหม่นะ ขออนุญาตตอบถูกให้หมดนะครับ โอเค ไปครับ ไปครับ นี่เลยนะครับ อืม น่าสนใจนะครับ โอเคนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับ อาจจะเหมาะกับเด็กๆประถมนะครับ อาเด็กๆอนุบาลก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ติดอะไรนะครับ เราก็อาจจะใช้กับระดับชั้นอื่นก็ได้นะครับ ถือเป็นความสนุกสนาน อ่า ข้อนี้เหมือนผมข้ามไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ โอเคนะครับ ข้อนี้เป็น หนึ่งหมื่น นะครับ ข้อนี้เป็นศูนย์นะครับ ข้อนี้เป็นศูนย์นะครับ และข้อสุดท้ายครับ อันนี้เป็นข้อป้ายยานะครับ ห้ามไปบอกใครนะครับ Teachdent Share มีนะครับ ช่องทางนะครับ พิมพ์งองูตกไปตัวหนึ่ง มีช่องทางการติดตามที่ใดบ้างนะครับ คำตอบนะครับ ก็คือมีอยู่สองที่เท่านั้นณเวลานี้ เว็บไซต์เนี่ยนะครับ ตอนนี้อาจจะเข้าไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่ได้มีการอัปเดต แล้วก็มันเป็นเวอร์ชั่นเก่าด้วยนะครับ ส่วน TikTok ก็น่าจะมีสองคลิปนะครับ ไม่ได้ลงเลย แต่สิ่งที่ลงอย่างสม่ำเสมอและทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มีสองช่องทาง ก็คือเพจ Facebook ของ Teachdent Share และ Youtube ของ Teachdent Share ฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางไว้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะ Youtube ของ Teachdent Share เมื่อกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก่อนจะปิดคลิปนี้ไปครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของ Teachdent Share และเพิ่งรู้จักกัน ส่วนใครที่ดูหลายคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็นะครับ เห็นใจกันนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึง กดติดตามเถอะนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัส สวัสดีครับ อย่าลืมไปสมัครใช้งานเว็บไซต์ genial dot ly กันด้วยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว สมัครกันเลยครับ